เกิดวันพฤหัสที่ 4 กันยา 2501 ปีจอค่ะ
ได้เลยครับ
คุกเข่าได้ไหมคะ นั่งเก้าอี้ก็ได้
ได้ไหมหรือนั่งเก้าอี้ดี
นั่งได้นะครับ
นั่ง
ยืนก็ได้ค่ะ
นั่งเก้าอี้ดีกว่า
เก้าอี้
เอายื่นเลยครับ
นั่ง
ยกถวาย
ยื่นให้อากงนะครับ
ครับสบาย
ถือไว้เดี๋ยวให้ผมครับ สองชุดเนาะสองชุดอาจารย์ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้ววิชาถวายอากง
อืม
จะถามเรื่องคดีความค่ะพระอาจารย์
ครับระวังทูบนะครับ
แบ่งทรัพย์สินมรดกของคุณพ่อจะสำเร็จ รวดเร็วไหมค่ะ จะแบ่งได้สำเร็จเมื่อไหร่ แล้วก็ลูกชายคนโตค่ะ เกิดปีมังกร อาชีพใหม่ทำอะไรดีค่ะ ตอนนี้ทำงานประจำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวอาหารแล้วก็ระบบขนส่งค่ะ แล้วก็ลูกชายคนเล็กเกิดปีม้า เปิดบริษัทออกแบบตกแต่งภายในรับเหมาก่อสร้าง ทำยังไงจะได้มีงานเยอะๆ แล้วก็ ที่ดินที่สุขุมวิท50จะได้ขายเมื่อไหร่ อันนี้ทำป้ายมาให้พระอาจารย์เตรียมไปจุดแล้วค่ะ แล้วก็สุดท้ายเรื่อง ธาตุที่ใส่กระดูกค่ะ เมื่อวานพระอาจารย์เจโจ้ชี้แนะไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยสงสัยว่าถ้าไปทุบไปทำอาจจะส่งผลต่อลูกหลานด้วยไหม
ทำ ถูก เพลา ไม่มี อะไร เซียนเหา บอก ยังไง ให้ ตามนั้น
สุขุมวิท
สุขุมวิท
50
50หรือ
ใช่ค่ะ เป็นที่ดินเปล่า
ซอย
ซอยสุขุมวิท50
เริ่ม
เจริญ
เจริญ แล้ว ที่ สร้าง ตึก อยู่ ของใคร
ของครอบครัว ของตัวเองกับแฟนแล้วก็ลูกอีกสามคน อันนั้นสร้างตึก หกชั้นอยู่กันสี่คน
สร้าง อยู่หรือ
ใช่ค่ะกำลังสร้างอยู่ ยังไม่เสร็จ
ชุมชน เปรม
ฤทัย
เจ้าที่มา รื้อ หลัง เก่า ถอน ไม้
ถอนไหม
ถอนไหมได้ถอนไหมครับ
หลังเก่ารื้อถอน
สวดถอนไหมคะมีสวดถอน
มีค่ะ
มีพระมาทำพิธีให้
ใช่ค่ะมีพระมาทำพิธีสอดถอนให้
ครู่นะ ไปดู ก่อน สักครู่ครับ ส้มสม
สม เกียรติ
เกียบ ใคร
สามีค่ะ มาด้วย มีสมเกียรติ
เชิญครับ
อี้
อี้เก้าอี้ครับ
เก้าอี้มา
เอาเก้าอี้ให้นั่ง
นั่ง
นั่ง
เลย นั่งสองนะครับ
คุณ
คุยนาน
ยายนั่งเลยค่ะ
คุยนานครับนั่ง
นั่งข้างๆนั่งข้างๆค่ะ
โทรศัพท์
ข้างๆ ออกไปนั่งข้างๆอะค่ะ
สบายสบาย ข้า ก็เคย เป็นคน ปวด ขา เหมือนกัน ที่สร้าง ใหม่ รู้ ไหม ด้านหลัง มี
จั่วสามเหลี่ยม
จั่วสามเหลี่ยม สูงมาก
ใช่
ใช่ค่ะ เป็นจั่ว
เป็นจั่ว ตัวคริส
ตัวคริส
เคย มี ซินแส มาดู ไหม
ค่ะ
เคย
เคย
ว่ายังไง
ว่ายังไง
ให้ติดกระจก สะท้อน
สะท้อน
จะ สูง จะสู้ พระเจ้า เขาได้หรือ บารมี เขาสูงนะ เอ็ง สร้าง ทับ เงา เขา เลย ครู่ ฟังเซียน เหาเหรออาจารย์
เอา
ก่อน สักครู่ครับ
เรื่องอะไรคะ ไม่มาสุดแล้ว
ห้า
ถอดคำ
อีนะ
อี
สร้าง อาคาร สูงใหญ่ ยิ่ง ทับ วัด พระ แล้ว ลุย จะ เอา กระจก ติดแล้วไปตี กลับ หนอ เหมือน ทะ เหมือนท่า ท้า รบ กับ พระ ใหญ่ ตน ตกครอง สูง สู้ ไป ปอง จะ ชนะ ไม่ ได้ เลย ใน วันนี้
สักบอก
เซียง จะ เล่า บอก เป็น คำ ตอบ เอา ไป ไข แก้ ปัญหา จะ ได้ สุข อยู่ ร่มเย็น ทุก เพลา ทำ นั่น หนา ให้ ดี แท้ สุข สบาย ตึก หก ชั้น ชั้น บน สุด ให้ ตั้งพระ สวดมนต์ พระ ให้ บ่อย ยิ่ง หมด สงสัย จง ตั้งพระ รักษาศีล ให้ ดีไป วันพระ ไซร้ หัน ไป โบสถ์ อุทิศ บุญ เมื่อ เขา ทำ
พิธี
ใด ที่ ศักดิ์สิทธิ์ ถ้า รู้ กิจ จง ลง มา ต่ำ กว่า เขา
ต่ำกว่าเขา
แล้วจะอยู่ ได้ สุข สบาย เรา พวก หมู่ เจ้า เป็น ที่รัก ผี และคน
สร้างอาคารสูงใหญ่
อืม ยิ่ง
สร้างอาคาร
สูงใหญ่ยิ่ง
สูงใหญ่ยิ่งทับบัดพระ แล้วลุยจะเอากระจกตีกลับหนอ เหมือนท้ารบกับพระใหญ่ตนปกครอง สูงไปปองจะชนะไม่ได้เลย ในวันนี้สักบ่อเซียงจะเล่าบอก เป็นคำตอบเอาไปไขแก้ปัญหา จะได้สุขอยู่ร่มเย็นทุกเพลา ทำนั้นหนาให้ดีแท้สุขสบาย ตึกหกชั้น ชั้นบนสุดให้ตั้งพระ สวดมนต์พระให้บ่อยยิ่งหมดสงสัย จงตั้งพระรักษาศีลให้ดีไป วันพระไซร้หันไปโบสถ์อุทิศบุญ เมื่อเขาทำพิธีใดที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้ารู้กิจจงลงมาต่ำกว่าเขา แล้วจะอยู่ได้สุขสบายเรา พวกหมู่เจ้าเป็นที่รักผีและคน
ตาม นั้นนะ จะ รบ ก็รบ ห้าม
กระจกเอาออกเลยไม่ต้องติดใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง จะรบ ก็รบก็ออก
เอาออก
ครับเอาออกเลยครับใช่ครับรบติดครับ
แล้วก็ ถาม เรื่อง คดีความค่ะของ
ที่ดิน ที่จะ ขาย คือ แปลงไหน
ที่จะขายสุขุมวิท50เหมือนกัน จะอยู่เยื้องๆกับตึกที่สร้าง
ป้าย
ป้ายเอามาเจิมแล้วค่ะยังไม่ได้ติดค่ะ
ติดค่ะต้องติดค่ะเพราะฉะนั้นคนก็มองไม่เห็นค่ะ
บน ใคร บนตรงไหนไหมครับ ได้บนหรือยังครับ
ได้บนยัง
ไม่ได้บน
ไม่ได้บน
ไม่คงเจิมที ก็ตามนั้น
จะต้องบนไหมคะ
บน ก็ บนกลับ
ก็เร็ว
บนก็ดี
บนก็ดี บนกับใครคะ
เจ้า
7 8
ผู้ดูแลพญานาค
ครับ
ก็ลูกชายค่ะพระอาจารย์ คนโต ทำอาชีพอะไรถึงจะเหมาะสมคะประมาณเท่าไหร่
คนนี้เหรอ
ครับ
ถนัดอะไรครับ
มีอะไรบ้าง
ก็ ตัวเลขครับ
เนี่ยคะ
คือ
ขายหวยนะคะ
อะไรนะ
หมายถึง
บัญชีอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ห้า
อันนั้น
เกี่ยวกับตัวเลขครับเนี่ย อีก็เก่ง
เก่งนี่ก็เก่ง
อีก็เก่ง
เก่งตัวเลข
เอ็กเปิดตัวเลข
เรียนมาค่ะ
อะไรนะว่าไง
จบอะไรมานะครับ
จบวิศวะครับ
วิศวะด้านยานยนต์
ใช่
วิศวะ
วิศวะ
ยานยนต์
โลจิสติก
โลจิสติกอ๋อเรื่องการขนส่ง
คุณสู้
แล้ว ถนัด อะไรนะ
ถนัดเอาตัวเลขมาวิเคราะห์อะไรครับ
วิเคราะห์หุ้นเหรอพี่วิเคราะห์ทำไมคะ
วิเคราะห์ข้อมูลอย่างเช่นมันมี เรียกว่าอะไรมันมีเรื่อง
เช่นอะไร
ยกตัวอย่างยังไงดีก็คือสมมติ เอาสินค้างานล่าสุดอะไร
เซงลี่
เข้าเซ็งลีทำการค้า ขายของ
วิเคราะห์เป็นปีๆอย่างนี้ใช่ไหม
มันคืออย่างนี้คือตกลงทุกวันนี้เราทำอะไรอยู่
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วครับ
ไอ้เฮีย
ผมก็งงๆ
มานี่ครับ
เฮียเหมือนมีสินค้าตัวหนึ่งแล้วคอยวิเคราะห์ว่าปีหนึ่ง2 ปี3 ปีสินค้าตัวนี้จะมี
จะขายเท่าไหร่
ก้าวหน้าแบบไหนยังไงคำนวณเป็นตัวเลข
ใช่ครับ
เป็นกราฟออกมาให้บริษัทต่างๆนู่นนี่นั่น
ถ้าซึ่งตาจีไก่บวเกียเนี่ยแกเจ็กหนอนี้เนี่ย ไออูเซงลี่อาซีบอเซงลี่
วางแผน
วางแผน
ใช่ครับวางแผนเกี่ยวกับตัวเลือก
มือ
เข้ามา
มือสองมือครับวางโทรศัพท์ครับ มือตึงๆครับ ค้าขาย ดีกว่า ค้าขายดีกว่า นะ หก โมงเหรออาจารย์
หมู
รู้
โมโลสายชิง
โมโลใส่ซิอ๋อพกโมโลใส่ซิ
ตาม
เหรียญ
นั้น
เทพเจ้าโชคลาภ
เจ้าโชคลาภครับ
คนเล็กนะคะพระอาจารย์ อันนี้ทำยังไงจะ
มาไหม
ได้เยอะ
มาไหมครับ
มา
เชิญครับ ถนัดโอถาม ถามว่า
ค่ะตอนนี้คือรับเหมาก่อสร้างอยู่ค่ะทำยังไงจะได้มีงานเยอะคะพระอาจารย์
ปี นักษัตริย์อะไรครับ
ม้า
ม้า
วันที่
วันอังคารที่ 21 สิงหา 2533
ใส่
ใช่
ค้าขาย
ของ
เซียน เหา
ใช้เหรียญค้าขายของพระอาจารย์เซโก้ค่ะ ก่อนไปเจรจาคุยงานกับลูกค้า
วิธีใช้ สอน พี่วิวสอน
เฮียฮิมสอนค่ะ
ผมสอนนะครับ
ไม่ใช่ไอ้เฮียเองครับ
ไม่ใช้ยังไงใช้ยังไง
อ๋อเหรียญอากงเซียโจ้
ค้าขาย
เหรียญค้าขายตัวเชี่ยเนี่ยก็เอาเหรียญเนี่ยออกมาแล้วขอท่านแล้วก็เวลาโชว์ต้องโชว์ให้เขาเห็นด้วยนะต้องโชว์เหรียญให้เห็นด้วย
ห้อยออกนอกเสื้อค่ะ
ห้อยออกนอกเสื้อ เอาเวลาจะไปเจรจาเนี่ยอย่างเงี้ยโชว์อย่างเงี้ยโชว์ อย่างพวกนี้โชว์หมดเลยเนี่ย
กงคืออาจารย์
นี่เลย
ใหญ่อันนี้จับเงินล้าน
แบบนี้ครับ เราเจรจา
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยตัวอย่าง
บ้า
ซ้ายขวา
คนบ้า
ควักออกมาให้หมดเลย
หมดแล้วค่ะ เรื่องที่ดินก็เดี๋ยวติดป้ายแล้วก็บนเจ็ดแปด
แล้ว
เรื่องกระดูก
คดีอันแรก
ถ้าทำถูกที่ถูกเวลาก็ไม่มีปัญหา ส่วนข้อแรกท่านยังไม่ได้ตอบ
อายุเท่าไหร่ครับ เก็บเลย นานอยู่ ยังไม่ ทักดอก คดี เป็นใย คดีเป็นอะไรครับ คดี
อ๋อ
เป็นอะไรครับ
คดีแบ่งทรัพย์มรดกของพ่อนะคะ ตอนนี้ เขาไม่ยอมทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะไม่ยอมยังไม่ยอมแบ่ง ยังแต่ครั้นี้ยก็ศาลก็ยังให้ ไปคุยกันใช่ค่ะไกล่เกลี่ย
โอย
กังวล
โอย
ป่วย
เซ็ง ไหน
เยะป่วย ซิงป่วย
ไม่ใช่
นั่งได้ตามสบายเลยพี่ขยับเก้าอี้ออกมา
นั่งได้ปกติเลย
นั่งลงนั่งลงพื้นไปเลยนะ โอเค
ไป โรงศาล อีกวันไหน ขึ้นศาลวันไหนครับ
ไปลงศาล นัดเดือนเมษานู่นนะคะ
ปีหน้า
ปีหน้าเลยค่ะ แต่ว่าใช่แต่ว่า
ดี
จะนัด ให้ศาลเรียกมาก่อน ที่จังหวัดราชบุรี ให้ศาลเรียกมาไกล่เกลี่ยก่อน ประมาณน่าจะเนี่ยกำลังจะยื่นให้ทนายยื่นไปเรียก ให้พี่น้องมากันครบ จะได้แบ่ง
หลัง หล่อจี้ ฮุก ไหม
ที่จะนัดมาไกล่เกลี่ยเนี่ยครับ ช่วงไหนครับ
ช่วงเดือนไหนครับ
ไม่พฤศจิกาก็ธันวาเนี่ยค่ะ
ธันวานี้เลย 14 ธันวาไหมครับ
ไม่
หรือว่าเรา
ไม่เลยก่อน
ก่อน
ก่อนหล่อจีฮุกครับ
เอา พวกนี้ไป ช่วย ดีกว่า แต่ก่อน เขาเข้า โรงศาล เอา ผงธูป ข้า โรย หน้า บันได พวกอีจะ เข้าได้
บันไดศาล
บันไดศาลเจ้า โรยก่อน
บันไดศาล
ไปศาลนั่นแหละศาลจังหวัด
ก่อนทางเข้า
ไม่นั้นอี เข้า
ไป
ไม่ได้
เอาผงธูปอากงไต่เซี่ยโรยบันไดหน้าศาลก่อน เพื่อให้อาเจ็ดอาแปดเข้าไปในศาลได้
โดยทาง
ไปศาลไปไกลเกลี่ย
แล้ว บน เจ้านรก
ครับ
บนอะไรบ้างคะ
เพลง ชอบจริง
เยอะแน่เลย
เพลง อายุเท่าไหร่
66ค่ะ
ตามนั้น
66เพลง
เพลง
นี่ ไปกับ เขา ไหม
ใช่
ครับ 140ครับ
ต่อหนึ่ง
อ่ะ
แปลงละ140
แปลงละ140ด้วย
ก็ บน เอานะ อีอยู่ ตลอด ครบหรือยัง เจริญพร นะครับ
พญานาค
มา ซื้อที่ อยู่ที่ เมืองนี้
เมืองเลย
ได้แล้ว
อากงครับเดี๋ยวเราจะไปสร้าง
หมู่บ้าน
หมู่บ้านครับ เทวา
เทววิลเลจ
วิลเลจที่ใกล้ๆโรงพยาบาล ใกล้ๆแถวๆนั้นนะ
ฮะ
จะได้เป็นแบบเยอะแยะเลย
เองจะเป็น เจ้า บ้านหรือ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ใช่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เอานั่ง
อ่ะ
คนละ100 ตารางวาก็พอ
ถาม
อย่าเอาเยอะเลย
ถาม จะมีคนมาซื้อคอนโดแล้วค่ะ
ซื้อแล้วนัดโอนวันที่ 24 ตุลานี้ค่ะ ขอให้ราบรื่น
ชัยโย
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 ในที่สุดก็ขายได้
ขาย
แล้วก็
ชัยโย
หนูบนโต๊ะไว้สองโต๊ะ ทีนี้จะถามว่าอาหารบนโต๊ะอะอยากให้จัดเป็นอะไร
ใจอยู่ที่ใจ
ได้หมดครับ
ครับ เพลง
เพลง
เท่าไหร่
เพลง53ค่ะ
53เพลงมาวันไหน
งานเดือน 10 10 11
ต่อ
บอกข้าด้วยนะ
เอาสิ
จะมาฟัง
มันจะเป็นงานเดือน10
มันเกิดแต่เสียแล้ว
อ๋อวันเกิดพระอาจารย์พฤศจิกา
ใช่
เดือนหน้า
พี่มาซื้อบ้านได้แล้วจริงๆค่ะ
12 พฤศจิกา
อะไรนะ
ฮ่าซื้อบ้านได้แล้ว
คอนโดเสร็จก็มาซื้อพื้นที่ที่นี่
ทุกเดือนเดี๋ยวก็ทุกสัปดาห์
จะ มาฟังนะ
ค่ะ
พวก
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ดำขาว บอกว่าให้ข้ามาฟังบ้าง ตลกดี
หลายเสียง
ให้หนูจุดธูปบอกใช่ไหมคะว่าหนูจะร้องเพลงจุดธูปบอก
ใช่ค่ะแยกข้ามมาค่ะ
สี
อ๋อค่ะ
ถาม
ถาม
หนูบอกก็ได้
มาขอเงินค่ะพระอาจารย์
ยืม
ขอยืม
นู่นเลยครับ
โอเคค่ะ
เป็นนายธนาคารแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะไม่ใช่
สุขภาพหนูอ่ะ
เมมือ
แบมือ
แบมือตึงครับ
ขามันจะชาข้างขวา กึกกึก
เลือก
เหนียว
เหนียว แน่ แน่ เลย มือ
ที่หนูผ่าตัดไป
ถูกครับ อายุ ยืนอยู่
ให้มาดูร่วมบุญกับกงเรื่อยๆเลย
ห้า
เขาจะไปอยู่ที่เทวาวิลเลจ
ไป จีน
ค่ะ
เอา น้ำ
อันเนี้ย
อันเนี้ยมากิน อาบนะ ก่อน กิน ตั้งใจ ให้ มี อายุผมจะโทษ อานุภาพ ไม่ตาย ง่ายดอก
ค่ะ <laughs> แบบว่าแข็งแรงจะได้ช่วยอียกของได้มากตอนนี้ใช้อียกอยู่คนเดียวเลย
<laughs> ห้า รับรู้ ถาม
ขอพรค่ะคุ้มครองลูกสาว อยู่ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็
ผ่าน
แม่ค่ะ แม่สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย
ผ่านให้พรครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ หมดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
ย้ำ อี เรื่อง ขาย อีกรอบนะ
อ๋อค่ะให้โอนได้สำเร็จ
ย้ำ เรียบร้อยครับเจริญพร
รู้
มาครับ
ต่างคนต่างที่ เอามีใครอีก
หมดแล้ว
ทั้งหมดแล้วเหรอ